ตะลุ่ม ภาชนะมีเชิงคล้ายพานใช้ใส่ของแทนถาดหรือพาน เตียบ ตะลุ่มปลายผายมีฝาครอบสำหรับใส่ของกิน พานแว่นฟ้า จัดซ้อนเป็นสองชั้นใช้สำหรับรองรับสิ่งที่จัดให้ ครั้งหนึ่ง ศาสตร์แห่งศิลป์ของการทำตะลุ่ม เตียบ พานแว่นฟ้า เกือบจะสูญหายไปจากสังคมไทย เพราะขาดผู้สืบทอด ด้วยจิตวิญญาณของครูช่าง ครูเสน่ห์แจ่มจิรารักษ์ตระหนักดีว่า ศาสตร์แห่งหัตถศิลป์ไทยจะคงอยู่ได้ต้องมีผู้สืบสาน ความรู้ที่สั่งสมมาตลอดชีวิตในการทำตะลุ่ม เตียบและพานแว่นฟ้าของครูช่างผู้นี้ จึงเกิดการถ่ายทอดสู่ศิษย์ช่างที่มีใจรัก ร่วมกันถักทองานสืบสานการทำตะลุ่มเตียบ และพานแว่นฟ้า เพื่อประกาศศักดาว่าชาติไทยคือชาติที่รุ่มรวยด้วยหัตถศิลป์ไทย คือความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งแผ่นดิน ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชน ร่วมสืบสานงานหัตถกรรมไทย